นะครับ กับบัดนี้ ต้อง รัตนตรัยต้องเป็นสาม มีสามท่านด้วยกันนั่นก็คือ
หลวงปู่
ท่านสมพลใจกิจผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
หลวงปู่มาพอดี หลวงปู่มาพอดีหลวงปู่มาผ่านหน้าพอดี
พลตำรวจโทสรายุทธสงวนไทยเกียรตินพรบนลาโพจะได้ ธูปเทียนเครื่องสักการะบนโต๊ะบวงสรวง เจ้าหน้าที่ได้เตรียมธูปนะครับ16 ดอกให้ทั้งสามท่านนะครับ ทั้งสาม รัตนตรัยรับประกัน ในพิธีต้องมี สามท่าน ก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านใจกิม ท่านพลตำรวจสรายุทธสงวนโพ เกียรตินพรลาโพ ทั้งสามใจ ธูปเทียนเครื่อง
เป็นลูก
สักการะ
หา เป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น
แด่องค์
หลวงปู่ศิลานะคะ
หลวงเทพเทวดาที่มาร่วมอนุโมทนาสาธุการ
เพิ่นจะมาทำพิธีบวงสรวง
ก็เป็นสิริมงคลนับตั้งแต่บัดนี้ไปยังเบื้องหน้าบัดนี้ทั้งสามท่านจะได้ปักธูปนะครับ16 ดอกบนเครื่องสักการะบูชาบนโต๊ะบวงสรวง แต่ในลำดับนี้เริ่มเชิญ กลุ่มมามะบันเตโดยการนำของคุณสุทธาสิทธิสุวรรณโอไค นะครับ ในนามประธานจัดสร้างกลุ่มมามะบันเต ได้ปักธูปอธิษฐานตั้งสัตยาธิษฐานเราท่านทั้งหลายจึงได้ประนมมือขึ้นนะครับ อุปถัมภ์ปฏิปทาแสดงและก็เป็นเจ้าภาพในวัตถุมงคล การใช้จ่ายวัตถุมงคลเชิญและกฐินวัดแสดงเงียนพรเป็นเจ้าภาพ กับเรียนเชิญท่านอาจารย์สินแสเป็นหนึ่งในการเป็นปักธูป บนเครื่องสักการะบูชาที่สำคัญ ผู้บอกว่าในยุคนี้คือยุคที่9ตามตำรา โหราจารย์ของจีน นั่นก็คืออาจารย์เป็นหนึ่งสินแสเป็นหนึ่ง แต่ว่ารุ่นนี้คือรุ่นที่หนึ่งของกฐินวัดพระธาตุเมืองหิน ผู้บางคนโดย มหาเศรษฐีทุกคน อาจารย์เป็น แม่ รวย ลูกเดียวให้ทุกท่านได้รวยมั่งคั่งมั่นคงตลอดไป เฮียนพรบุญลาโภได้ปักโชคพล มวลสารที่สำคัญที่จะประกอบพิธี นั่นก็คือเหรียญดวงดี ของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณที่ระลึกกฐิน ท่าน ส่งบริบาลประสิทธิ์พลสปตรีส่งผลบริบาลสิทธิ์นะครับต้องส่งผลใหญ่ พรทั้งเก้า ต้องได้รับจากเฮียนพรบุญลาโภ พร แปลว่าสิ่งประเสริฐแปลว่าเก้านพพรคือพรทั้งเก้า วันนี้
ตั้งก็ได้จ้ะ
ที่สำคัญท่านที่ปรึกษา
มันสิถืกธูปเพิ่น เออ มันต้องไปทางพุ้น มันส่องทางนี้บ่เห็นดอก
นั่นก็คือที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย
อ๋อ
ปลัดกระทรวงที่สำคัญก็คือปลัดเก่ง ปลัดจะเก่งได้ต้องมีกุนซือที่ดี
บ่เห็นดอกค่ะ คน
สุพล
คนหลาย
ศรีวิรันที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทย
อย่าไปทางไหน อย่าไปทางไหน
ที่ปรึกษาผู้โด่งดัง
ลูกไปเอาแล้ว บ่ เราผ่านหน้ากล้องพอแล้ว
คุณพระพราหมณ์พันเนปัณฑวี จะได้อาจร่วมการบวงสรวงกับเราเทพเทวดาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชนิดประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษก
สำริดเนาะนะคะ นี่
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวัฒนธรรมโสภณ
ขออนุญาตนะครับ
มหาเถรา จวาระที่หนึ่ง สร้าง
เดี๋ยวไป
ที่ สิงหาคม ทั้งหมดมีวัดตำบลมะม่า วันนี้ขอเรียนเชิญครับ
วันนี้ขน้อยผู้มาเป็นพลังที่ก็จะได้กล่าวคำบวงสรวง บูชาเทวดาตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เพิ่นอยู่ต่อหน้าเฮาน่ะ
ในหมื่นโลกธาตุอนันตจักรวาล เทพยดาทั้ง 16 ชั้นฟ้า ทั้ง 15 ชั้นดิน ทั้งผู้เจ้าผู้ตามเหสรศักดิ์หลักเมืองบรรพชนคนต้น ผู้ก่อตั้งวัดแห่งนี้ ได้ประวัตินาทุกการกับการที่ข้าพเจ้าจะได้กล่าวคำพิธีบวงสรวงให้สำเร็จที่ลง สมเจตจำนงทุกประการด้วยเถิด ไว้ทิว นมัสการเจริญสรรเสริญบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ คุณ
ได้อยู่ดอก
คุณพระ คุณบิดา 21 คุณแม่นางโพธิ์ 39 คุณพระพุทธเจ้า 56 พระธรรมเจ้า 38 คุณสังฆเจ้า 14 คุณอาจารย์ 10 คุณอุปัชฌาย์ 12 คุณแม่นางธรณี 21 คุณไฟ 6 คุณลม 7 คุณ 10 อักขระ 33 คุณอัตวาส คุณตัตวาส คุณนิสวาส คุณดวงแก้วสองประการ คุณ 15 คุณแก้ว คุณ 10 คุณ 10 621 คุณปัญญา คุณโสดา คุณสกิทาคามี คุณอนาคามี คุณพระอรหันตา คุณพระ
ความร้อนละลาย
มาเป็นที่ภาวะคุณธรรมด้วยเดชานี้ ข้าพระพุทธเจ้าได้มาประกอบพิธีกรรมในการบวงสรวงในครั้งนี้ ก็ขอให้ประสิทธิ์ขอคุณค่า คุณศีลบารมี คุณดา หลวงคุณดา คุณดาศรีนาลัย คุณดาศรีนาโลก คุณดาศรีปรม คุณดา คุณดาศรีจริตทั้ง 108 พระองค์ พร้อมผู้ทรงฤทธิ์บารมี คุณพระศิวะ คุณพระอิศวร คุณพระอินทร์
ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่
คุณพระยม คุณพระเทพ คุณพระกาล คุณพระนารายณ์ คุณพระ
นี่ติดเสา
คุณพระ
ย่อเอา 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 ระวังไฟเด้อขาเข้า โอ้ จ้ะ จ้ะ โอ้ ตัว คนมาไปผู้หญิงเขาออกมา คนไปผู้หญิงเขา เขาออกมา จ้ะ จ้ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะ